เงาะป่าเงาะป่าบ้าใบเงาะป่าเงาะป่าบ้าใบเจอหน้าใครไม่พูดไม่จา
มันตัวอะไร คือแมวใช่ไหม หรือไม่ใช่แมว
เฮ้ย มาที่นี่ได้ไง
นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย เมื่อกี้เราอยู่ห้องเรียนกันอยู่เลยนี่
ใช่เลยอยากกลับบ้านนะ
นี่มันป่าใช่ไหม
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
มันเสือหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
หรือว่าจะมีสัตว์ร้ายเฮ้ยไม่เอา
มันจะเป็นคนป่าหรือเปล่า
มันลึกลับมากเลยอ่ะ
แสดงว่าเราอยู่กันในป่านะเนี่ย
เราจะรอดจากนี้ไหมอ่ะ
อยากกลับบ้านแล้ว
ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วย พี่เอิร์พี่คิวอยู่ไหน
เสียงอะไร
เมื่อกี้อะไรแวบ
ๆเหรอ
ตรงนั้นน่ะ
ใช่หรือเปล่าไปรีบไปกัน
กลัว ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
จะออกไปยังไงจากป่านี้เนี่ย
เสียงอะไรบ้างก็ไม่รู้เฮ้ยอะไร
เสียงอะไร
ได้ยินไหม
ผีเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ผีเหรอ
มาจากข้างหลัง
เฮ้ยตัวอะไรวะ
ไม่กล้ามองอย่าอะไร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 
ตัวอะไรวะเนี่ย ตายแล้ว
สวัสดีนักเรียน
พูดไทยได้ด้วย
เย้อุกะอุกะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอะไร
นายเป็นใครเนี่ย
เงาะป่า
เงาะป่า
เย้กูป่าอุกะอุกะอุกะ
เงาะป่าตัวจริงเลยป่ะ
จริงเหรอ เฮ้ยที่มันวรรณคดีใช่ไหม
ใช่ โอ้หรือว่าเขาจะพาเรา
สวัสดีค่ะ อุ้ยได้เจอตัวจริงแล้ว อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไร
ระวังระวังเสือ
เสือ
มันจะกินตับเรา
ไม่นะ
ตายแล้ว
เจ้าอยากรอดไหม
อยากรอดสิ
อยากรอดใช่ไหม
อยากรอดค่ะ
อันดับแรก
อันดับแรก
พรางตัวก่อนอุกะอุกะ
พรางตัว
พรางตัว
ยังไงอ่ะ
แล้วพวกเราต้องทำยังไง
หลบเหรอ เลยเหรอ
อุกะอุกะ
ต้องทาสีดำเหรอเนี่ย
อุกะอุกะ
ทาสีดำเหรอ
ใช่แล้ว
อยู่ไหนสีดำอยู่ไหน
ต้องหา
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
เสียงเสือคำราม
ไม่เป็นไรเราอยู่ตรงอีกฝั่งนึง
จะรอดไหมเนี่ย
ว่ายน้ำไม่ได้
อุกะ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 
อะไร
เสือ
เสือ
เฮ้ย
พรางตัวพรางตัว
โดดลงน้ำโดดลงน้ำเลยเหรอ
อุกะพรางตัว
พรางตัวพรางตัว
พรางตัว
เออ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 อุกะอุกะใส่น้ำด้วยอุกะใส่น้ำด้วยอุกะ เอออุกะอุกะ เอาเพิ่มเอาเพิ่มเอาเพิ่ม
นี่เราจะรอดกันใช่ไหม
เร็วเร็วเร็ว
ถ้าเราทาจะรอดใช่ปะ
เสือเสือมาแล้ว
เราต้องพรางตัวก่อนนะอุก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 ะ
ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว
อุกะอุกะเสือ
ต้องรีบแล้ว
เสร็จแล้ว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 
เราต้องพรางตัวแล้วนะอุกะอุกะสู้สมัยต่อต่อเสื้อต่อต่อโซ่อุกะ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 
กูฟังไม่รู้แล้ว
อุกะอุกะ
ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้ very good very good very good
งอป่าพูดอังกฤษได้ด้วยเหรอวะ
เออโอ้
โอ้
โอ้โอ้ ปลอดภัย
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 โอเค
ไอเค ฮะ
เดี๋ยวเราต้องเรียนภาษา เงาะป่าอูกะอูกะ
อุ้ย
เงาะป่าอูกะอูกะ
เอา
อูกะอูกะคำแรกคำแรกงอบุ
งอบุ
บุ บุ
งอบุ
บุ บุ เย่เย่เย่ถูกต้องถูกต้องโอ้อูกะอูกะโอ้
งอบุงอบุ
เยี่ยมเยี่ยมกินข้าว
แต่ว่ากินข้าว
แปลว่ากินข้าว
งอบุงอบุงอบุ
จู
อ่ะงูบุ
งอบุ
อูอู
งูอู
สองสอง
สองโอเค
อูบุโอ
ฮะโอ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 
โอโอ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ปวดขี้เหรอ
หิว
อ๋อหิว
อ๋อเอออุกะอุกะอูอูอูปู
อูบุ
โอ้ปวดขี้
หิว
โอ้หิว
อูบุ
อูบุ
สาม
สามว่าไง
สาม
อ้าวโบ
อ้าวโบ
อ้าว
อุกะอุกะอาโบ
เก้าเก้า
อาโบ
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีเหรอ
หนีเร็ว สีสีสี
สีว่าไง
สีสีอะไรอ่ะเป็นไรอ่ะแสบตาเสือโอ้เสือ
คืออะไรอ่ะเสือเสืออ๋อไงนะ
เสือมา รอดแล้วรอดแล้ว
รอดแล้ว
เก่าเก่า
โอ้เนี่ยรู้ภาษาเงาะป่าแล้วนะเนี่ย
พูดยังไงนะ
ฮะ
กินข้าว
กินข้าวแล้ว
อูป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 ูหนีเร็วล่ะ
อะไรวะก็ป่าก็ลืมเหมือนกันนะ
อุตส่าห์จะเล่น
อูกะอูกะอู
อูกะอูกะ
เอาชีวิตรอด
เอาชีวิตรอด
จากเสืออูกะอูกะอูกะ
อูกะอูกะอูกะบูวูวูบเลยเหรอ
โอ้
พังตัวพังตัว
พังตัว
อูกะอูกะโอ้อูกะอูกะเสือเสืออูกะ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 
ว้าว
อูกะอูกะ
อูกะ
เสือเสือเสือ
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้
เสือเสือเสือ
โอ้อูกะอูกะอูกะโอเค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 เสือไปแล้ว
เสือไปแล้ว ทำอะไรวะเนี่ย
ไอเค วิมืดแล้ว
เฮ้ยถ้ามืดมานี่อันตรายมากเลยนะเนี่ย
เอาชีวิตรอดยังไงเนี่ยไม่เห็นแสงเลย โอเค
ไม่เป็นไรเรามีเงาะป่าช่วยอยู่
เต็นท์
คืออะไร
ที่พัก
อ๋อมีหลังคา มีเต็นท์
มืดแล้วไงเราต้องหาที่พักนอน
แล้วเราจะไปหาจากที่ไหนอะ อ้าว
เอ้า
มีตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยนี่นายทำเองหรือเปล่า
รอดแล้ว
เรามีที่พักสำหรับคืนนี้แล้ว เฮ้ย ไปเลยใช่ไหม ไปก่อนเลย เราจะปลอดภัยใช่ไหม ใช่แล้วไปเลย
บ๊ายบาย
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
อุกะอุกะ
บ๊ายบาย
เจอกันนะครับ
โนอุกะอุกะ
ไม่มาด้วยกันเหรอ
อุกะอุกะ
เอาไปแล้ว
วีเราไปไหนเนี่ยเงาะป่า
นี่เราต้องอยู่นี่กันใช่ไหม
วีเราจะรอดจริงไหมเนี่ย
โอ้
วีเสียงอะไรอ่ะวี ไม่นะ
เราต้องรอเขาถึงพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมเนี่ย
วีจะผ่านคืนนี้ไปได้ไหมก่อนวีทำไมมันวี ลมกระโชกแรงเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่แล้วแหละมันมีเสียงแปลกๆด้วย
วี
ไม่ใช่แล้ว
ไม่นะ
เราต้องรอเขาถึงพรุ่งนี้เช้าใช่ไหม
วี เดี๋ยว
อะไร
ไม่มีอะไรกลัว
เอา
โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย
เราต้องรอดสิ
โอ้ยเสือคือมันกินเลยนะมันไม่กล้า เฮ้ยเงาะป่ามาแล้ว
ออกมาเหรอ
ออกไป รอดแล้วรอดแล้ว
อุกะอุกะ
อุกะอุกะ
โอ้ กุรุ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 อุกะอุกะ
เราจะไปไหนกันต่อ โอเคโอเค
อุกะอุกะ
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
ไปไหนอะไปไหน
อุกะอุกะอุกะ
ไปไหน
รีบไปกันเลย
ไอเค อุกะอุกะ ล้างตัว
สบู่ไดเม่
ไดเม่
ล้างตัว
ไดเม่อุกะอุกะ
อุกะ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 
อุกะ
โอ้
หอมอ่ะ
อุกะอุกะโอ้ ว้าว ว้าวว้าวว้าว
มีที่ตีฟองด้วย
ว้าวโอ้ โอ้ ถ่ายได้ถ่ายได้
ถ่ายได้
อุกะอุกะอุกะ
ลองใช้ดู
ฮะ โอ้โอ้โอ้
อุ้ย
ว้าว
ออกหมดเลยอ่ะ
อุกะอุกะ
อุ้ยสะอาดหมดจดเลย
จริงปะเนี่ย
อุกะอุกะ
ว้าว
ว้าว เทียบแขนเทียบแขนอุ้ย
โอ้ว้าวว้าวอุกะอุกะ
ขอด้วยดิ
อุกะอุกะ
ทำถึงทำถึงโอ้ ออกไหมออกไหม
ออกไหม
ไหม
อุกะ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 
อุ้ยมันออกหมดเลยอ่ะ อุ้ย
พูดลื่น
หอมมาก สบู่สมุนไพร โอ้ จุ๋ม จะล้างออกไหมเนี่ยอุ้ย
ทำไงดีวะเนี่ยล้างออกไหมเนี่ย
ฟองเยอะมากตีแป๊บเดียวเองอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้
โห
ลืมตาล้างหน้าได้ด้วยอ่ะ
ออกโคตรง่ายอ่ะ
ว้าว
ไม่แสบตาเลย
โห
โอ้โห
ว้าว
อุ้ย
ดูดิ
พูดไทยได้นะนี่เราไม่ใช่อุกะแล้ว
ทำถึงทุกคน เฮ้ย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  รอบเดียวรู้เรื่องออกหมดเลย
ว้า
หน้าใส
ว
ป๊าด
ทันที
โอ
โห้
อย่างกับเทพบุตรตอนนี้ฝนตกหนักมากเราต้องกลับบ้านกันแล้ว
โอ้ไม่ไหวแล้ว
น่าสิตกโคตรแรงเลย
แล้วคุณมาจากไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวตอนนี้เอาตัวรอด
เอา
ขึ้นจากตรงนี้ให้ได้ก่อนเร็ว
ไป
ตอนนี้ฟังก่อนนะ
ๆอะไร
ฮะ
อย่าส่งเสียงดังไม่งั้นเสือจะมาจริงๆนะเนี่ย
เอาเธอจะมาจริงเหรอ
วิก็รีบ
รอทุกคนต้องรีบไป
ไปเร็วๆ
ไป
หาทางออกตรงนู้น
วิ
เร็วไปเร็ว ถึงทางออกแล้ว
อุ้ยในที่สุดก็ได้กลับบ้านแล้วรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
เอ้ ย ได้กลับบ้านแล้ว
ในที่สุด เฮ้ยบ้าน
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ไอ้กลับบ้านเหรอ
เห็นด้วยไหม
เห็น
ไหน
ไหนอุ้ยรอดแล้วเอา
เฮ้ย ตายไปไหนวะ
เฮ้ย
เอาเมื่อกี้ยืนอยู่นี่เลย
เอารอดจ้าแต่ไม่เป็นไรเราได้กลับบ้านแล้วเย้
กลับบ้านเย้
พร้อมไหมวัยรุ่น
พร้อมฮะพร้อมฮะ
เอาไปดิรออะไร
เราจะมาเอาชีวิตรอดอยู่ในกลางป่า
อุ้ย
ตอนเราจะไม่มีทางกลับบ้าน เอาไงดีวะ
โอ้โห
one two three let's go
เลยเหรอ เจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บมาก come on
ว้า
โดดโดดไกลๆนะ
มันจะไม่เลื่อนเหรอ
อย่าโดนตรงหิน
โดดไปตรงนี้โดดตรงนี้มา3 2 1 เอาโอ้โหพี่บอลมา
ว้าพี่ก็ไปก่อน
โอ้
อุ้ยพี่มันน่ากลัวนะ
เชี่ยน่ากลัวจริง
มา one two three เดินมาเลย เดินมาเลยเดี๋ยวเอาขาลงนะ
โอเคโอเค เชี่ย
เอาย่อเข่านิดนึง3 2 1ว้าว เป็นไง
เมคอัพหมดแล้วเจ็บ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
พี่กรณ์
ลึกมันลึกมันไม่ตื้น
มาเราได้
ถ่ายน้องถ่ายน้องมา
ไม่กลัวลื่นอ่ะ
พร้อมไหม พูดกับกล้องหน่อยดิ
ไม่พร้อมแต่ก็ต้องพร้อม <laughs> ใครก็ได้ช่วยเมลี่ด้วยเมลี่โดนบังคับ
มาเลยมาเลยมาเลย
มาดิโดดเลย
มาเร็วเร็ว one two three
โดดเลยโดดเลยโดดเลย
โดดเลยโดดเลยโดดเลยโดด
โดดเลย
จริงเหรอ
เลยโดดเลยโดดโดด
โดดยังไงอ่ะ
กระโดดลงไปสิ
โดดมาได้เลย
โดดโดดดึงมาแล้วขาลง
แรงๆหน่อยแรงๆมันต้องมีตัว
เออ เอ้อุกะอุกะ อุกะอุกะ
ก็ไม่คิดว่าจะเปียกทั้งหัวขนาดนี้
เออ
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นก็มาเด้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  พี่ไม่เคยจะกลัวหรอกก็มาเด้ ก็มาดิก็มาเด้